สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้ไอพาพี่น้องมาเก็บหมากแอปเปิลแล้วก็หมากมันเบอร์รี่เนาะจ๊ะเนาะ คือไอเห็นไว้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว แต่ว่าไอบ่มีโอกาสที่สิกลับมาเอา เพราะว่าไอพาพี่น้องไปหาเห็ดเข้าปงเข้าป่ามื้อนี้ ไอก็เลยพาพี่น้องมาเก็บเนาะจ๊ะเนาะตอนนี้เกือบจะ2 ทุ่มละทุ่มครึ่งจ้ะ แต่ตัวนี้มันยังบ่สุกจ้ะทำเฮียตอนนี้ อันนี้เป็นพันหนึ่งจ้ะ อันนี้เอาไปต้มใส่ไก่แซ่บแซ่บด้วยยอดมันนี่ค่ะ อันนี้ต้ม
Ah,
นี่ you know that?
no, not at all. First time I see that in my life.
<laughs> อันนี้เป็นมันเบอรี่นะ หวานแล้ว ตัวนี้สุกแล้วจ้ะ อันนี้คือ ไอซิมาเก็บนี่บ่แม่นกกนี่นะจ้ะ กกพุ่น แต่ตรงนี้คือ ไอผ่านมา มันสุกไอก็เลยเก็บจ้ะ นี่
Stop. Show.
ไอสิเลือกเอาดก This one is ready, you see the color is not ready, it's
Yeah, I see.
sour.
Yeah.
มา come here, here, here. นี่นี่จ้ะ เด็ดเอา นี่ อันนี้สิหวานหวาน Can you pick for me this one?
Dog shit. Huh? Yeah.
<laughs> ลองขี้หมา ขี้หมา มาทำ นี่จ้ะ อู้ นี่ โอเค เดี๋ยวไอซิพาพี่น้องไปตรงพุ่นจ้ะพุ่นกกพุ่นที่หลายตัวนี้ พอแล้วนะจ๊ะเนาะ โอเค let's go there.
Okay.
เบิ่งพี่น้องดกดก แต่มันยังบ่สุกจ้ะ เดี๋ยว ประมาณอาทิตย์หน้าเนาะ แต่ตรงพุ่นนะเป็นอีกพันหนึ่งนะจ๊ะ เป็นจะออกสีขาวๆ ตัวนี้สุกแล้วนี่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 ตัวนี้ได้นี่ ไปกันเลย เท่ากับว่าเรามาออก กำลังกายเนาะ เบิ่งตรงพุ่นนะเป็นกก มันเบอรี่ กกเชอร์รี่เนาะ อันนี้มันเป็นของ municipality ปลูกนะจ๊ะ เทศบาลมันปลูกนะจ๊ะเนาะ พี่น้อง ว้าว พี่น้องเบิ่งนี่ เป็นสีดำแล้ว อันนี้ อีก
This is when they are good?
Yes.
Ah, okay.
อันนี้ขาว อันนี้นี่จะเป็นพันธุ์สีขาวๆ
Ah, voilà.
สุกมาเป็นสีดำ อันนี้หวานมาก อร่อยมาก อันนี้น่ะ นี่ค่ะ ว้าว I am lucky girl. นี่ค่ะ มาแย่งนกกิน
Nobody is taking that, huh?
เนี่ยฝรั่ง they don't know หรอก
Hmm.
<laughs> ป้าบอกว่า มันกินป้าเพิ่นบ่ฮู้ว่ามันกินได้นะแต่ไอ้บอกกินได้ เอาหมากแบบนี้ เบิ่งนี่จ้ะพี่น้องเบิ่งนี่ this one โอ้ใหญ่มากเลย นี่เป็นพันธุ์สี ตอนดิบเป็นสีขาวจ้ะ ตัวนั้นตอนดิบก็เป็นสีแดง อันนี้ดุกดิบมาเป็นสีดำแบบนี้จ้ะ ปนกันเนาะ โอ้ย ทุ่มกว่าเนาะเงียบเลยอะ เบิ่งนี่พี่น้องหวานหวาน Sweet make แยมนี่อร่อยมาก หวานมากเลย Show them around everywhere ดำทั่วเลยพี่น้อง หลายแฮง เป็นสิบสิบกกละ นี่พี่น้องโอ้ย ใหญ่มากเลย นี่นี่ป้า look at this one
Oh là là,
This
so many.
Lift the lip here. นี่พี่น้องไว้ ได้เก็บผลไม้แล้วจ้ะ ผลไม้ข้างทาง เบิ่ง โอ้ everywhere นะคะ เบิ่ง มัลเบอร์รี่ฝรั่งเศสลูกโตมากนี่ โอ้โหป้า look at this here.
It's full, the trees are full, huh?
<laughs> You know last week when I am here, right? There's nothing but not so much.
Mm.
ฝั่งนี้นี่ เต็มอยู่พี่น้องเอ้ยพี่ใหญ่บอกว่า เขาเจ้าบ่รู้ว่าฮอดกินได้ฝรั่ง เบิ่ง โอ้
They can keep when you take them home?
ฮะ
They keep when you take them home?
Yes, but not so long today, not so.
Ah, yeah.
โอ้โห โอ้โห
Mm.
ส้มๆนี่แซ่บ อร่อยมากๆ โอ้ย My God โอ้โห ถ้าบ่มาอาทิตย์นี้ก็คงจะร่วงลงดินแล้วแหละ นกก็คงกินบ่หมด แบ่งกัน ตอนกลางเว็นนี่นกหลายหลาย อุ้ย เนี่ย come here, I show you this one is different. นี่พี่น้อง
Yeah.
นี่ อันนี้จะเป็นพันธุ์สีแดง
Ah, yeah.
เห็นปะ
Yeah.
อันนี้พันธุ์ตัวพ่นจ้ะ อันนี้ตัวสุกมันเนาะ นี่ตัวดิบก็เป็นสีแดง สุกจะเป็นแบบนี้
But they are
เนี่ย same.
Okay.
เห็นมันตัวสุกจะ เป็น
But they are smaller.
เนี่ย เบิ่งนะสุกแล้ว นี่เห็นบ่นี่
Mm.
โอ้ยนี่เลยนะตัวสุก โอ้สุกเต็มอยู่ปะค่ำๆ everywhere นี่พี่น้อง โอ้ย <laughs> มึงนี่โอ้ยอือหือนี่ฝรั่ง เอาไปเฮ็ด You can make the jam from this นะป๊า you know.
Yeah, I'm sure.
Yeah. เลยเต็มอยู่ โอ้โห ไอ้บอกกับป๊าว่าไปเฮ็ดแยม ไปเฮ็ดแยมนี่สบายเลย เก็บได้หลาย โอ้อะไรก็ปบลงจากมือมันจับเดียวไม่ได้ใช่ไหม
I hold for you.
You cannot see.
Yes, I can see you.
Take this one. โอเคนี่โอ้โห เยอะมากเลยอ่ะ คนไทยออนซอนหมากม่อน นี่น้องมึงโอ้โห มีแต่หมากแบบเบิ่มเทิมเลยอ่ะ ใหญ่มากพี่น้องเบิ่งเนี่ย They say you are the good husband, ป่ะ Is this?
Sure I am. I take you everywhere. You can enjoy picking many things.
Look in there. ไอบอกว่ามีคนย่องว่าเธอเป็นแฟนที่ดี พาไปทุกที่เพิ่นว่า yes I am เพราะ <laughs> ฉันพาเธอไปทุกที่ แค่เธอจะบอกเธออยากไปไหน ฮะ What? เอามือนี่ป้าอุ้ยไม่เอา ค่อยๆเด็ดไปเพราะว่า เดี๋ยวมันจะแตกนะ เขาบ่ได้แนมเราเลยได้ว่าเราเฮ็ดอิหยัง Nobody care เนาะป่ะเนาะ
No.
In the country.
It's public place.
นะอีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นที่สาธารณะคือมันเขาคือว่าง่ายคือเราบ่เอามันก็หล่นทิ่มซื่อๆเพราะว่า คือมันเป็นที่ของสาธารณะ หวานอ่ะ อร่อยมากเนี่ยปะลูกหนึ่งสอง อร่อยมาก อือหือเนี่ยปีนออกมา นี่ แบบนี้ส้มๆแบบนี้ก็แซ่บอร่อยมาก อันนี้ใหญ่อืมนี่ไงโอ้โห ใหญ่มาก หนึ่ง สอง เอาจาก100บ่ได้เก็บเชอร์รี่นำเขาก็มาเก็บมัลเบอร์รี่ก็ได้ Cherry is already finished here เนาะบ้านเนาะ
Probably. Until the bag is full, you will not stop, huh?
Exactly.
<laughs> Yes.
<laughs> ป๋าเป็นหูนิสัย ถ้าแบบว่าถุงบ่เต็มนี่เธอก็ไม่หยุดใช่ไหม ถูกต้องค่ะ โอ้ยใหญ่มากเลยอะใหญ่ใหญ่ท้องห้องพ่อใหญ่นี่ good for ขี้นะเนี่ยป้า you know. แค่พามแค่พาม I also
Take your time, take your time.
Okay.
Yeah,
Are you sure?
sure, sure.
<laughs> ไอบอกว่าแป๊บนึงได้ไหมแต่ว่า take your time เอาเท่าที่เธออยากเอาเลย เอาเยอะๆคือแบบมันเยอะอะเยอะไม่เยอะธรรมดาเยอะมาก มันมีแต่ละหน่วยแบบใหญ่มากอะออนซอนมันนี่อื้อหือดีมากๆอันนี้มันยังบ่สุกตรงนี้จะเป็นตรงที่พวกอายหาซ่อนกุ้งจ้ะ บ่าวซ้ำน้อย อุ้ย
Behind you, above your head.
Big one. พี่น้องมันจะอันใหญ่ๆ ไปเอาข้าหนีไปโอ้ย มันกันนี่ โอ้โห ใหญ่มาก โอ้โห พี่น้อง นั่นคือม่วน I'm happy darling you know.
What are you doing, Titi?
<laughs>
Ah là là là.
เนี่ยพวกนี้พี่น้อง โอ้ย
Many, many more here.
แม่ อ๋อ
On my side also.
<laughs>
And more above.
นี่แบบนี้แบบพอดีกิน นี่ก็จะแบบออกหวานๆ อันนี้ก็จะเปรี้ยวๆ This one is sour. อื้อหือ จักเสี่ยวตัวใดมันหลายโพด อุ้ย
Oh là là.
Big เนาะ
But hold it,
โอเค
because I cannot focus. Voilà, c'est bon.
มาไอโฮนี่ เบิ่งพี่น้อง ไอเก็บนี่เพราะว่าเดี๋ยวมันร่วงลงดินหมด ร่วงลงดินเสียดายเนาะ สองสามมื้อก็ร่วงไวจ้ะ กกหม่อนนี่ อื้อหือ มันตัวนี้ ใหญ่มากเลย อันนี้ โอ้
Maybe the tree is interested to have someone picking up. Huh?
ฮะ What?
I say maybe the tree is interested to see that someone wants to get the fruits, maybe miserable not to have any customer.
Oh, because it's first time for them. อ๋อ ป๊าบอกว่ามันกกไม้อาจสิดีใจ เพราะว่ามันบ่มีไผเก็บจักเทื่อจน20-30 ปี แล้วอยู่ซื่อพอมีคนมาเก็บเขาก็ดีใจละมันมีค่า อุ้ยบางนี่อู้ตายแล้ว อือหือนั่นนั่นนั่นพ่อโอ้ยโอ้ย ปะพี่น้องจ๋า I think I am enough. Oh, maybe here.
So
อันนี้พี่น้องมึงป๊อดอีนี่เยอะมาก
there are some more here
Where?
under the leaves, the bottom.
อ๋อ อ๋อนี่มันบ่เห็นจ้ะ ต้องแบบเบิ่งโอ้ so beauty สวยมาก มาอ๋อนี่นี่ปะพี่ Don't walk on my นี่จ้ะ โอเคค่ะ พี่น้องจ๋าตอนนี้ นี่ไอว่าไอซีพอแล้วเนาะ เดี๋ยวไอสิพาพี่น้องไปเอาแอปเปิลอยู่พุ่นนะจ๊ะเนาะตอนนี้ก็ได้หลายแล้ว เกือบ2 กิโล เอาหลายเดี๋ยวสิกินมาทันเนาะจ๊ะเนาะ โอเคพี่น้องไปหาไปเก็บแอปเปิลกัน Let's go ไปตรงป้า first time for my darling.
I am courageous, I try. Yeah, อร่อยมาก Oh, excellent.
หวานหวานอร่อยมาก